มาแน่
พูดเอง
ไปทำให้ข้าต้องรุด
พี่ไม่พูดเองพี่ได้ยิน
ตอนนี้แหละนี่คือการแก้แค้นของข้า
กดไลค์เดี๋ยวผมไปกดไลค์พี่บูม
เลลี่จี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  นายพร้อมแล้วหรือยังที่จะมาพีพีกับข้าเดี๋ยวแป๊บนึงจะไป นายอยู่ไหน ออกมาซะดีๆ ถ้าเกิดนายแพ้ฉันจะฆ่าทุกๆคนที่อยู่ในบ้านของนายและเกี่ยวข้องกับนาย
เราไม่คุยกันใช่ไหมน่ะ
น้องเป็นหัวใจ
หัวใจอยู่ตรง อยู่ในบ้านนี่น่ะ
มาน้องมาน้องมาพี่น้องมาพี่พี่พี่กับพี่ได้แล้ว เฮ้ย
พวกไปจัดการมัน
ไอ้ creeper พร้อมแล้วหรือยังโอโต้มาเจอกันเลย จ้า จ้า พร้อมแล้วหรือยัง มาแน่ลีลาอยู่ได้ย่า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 โอ้โห มันตีกระเด็นด้วย โอ้ยชั่ว ย่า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  เออโอ้โหตีกระเด็น damage damage แรงใช้ได้ โอโตกินอ่ะอีกอ่ะ ว่าได้ไงข้านี่เทพกว่าเจ้าอีกนะ ชุดเหล็กชุดเหล็กจะมาจะมาต่อสู้อะไรกับชุด ชุดเพชรฮะ น้องตีพี่ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยหัวใจพี่ไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียวเอือ ซอมบี้จัดการ เอาหัวตีซอมบี้เฉยเลย ไม่ให้พักห้ามกินแอปเปิลทองด้วย ถ้าเจ้าเป็นลูกผู้ชาย ฮ่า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 
เราออกเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ข้าโอโต้ได้แล้วเห็นไหมบอกแล้วชุดเหล็กจะมาเจอกับชุดเพชรเอ็นชาร์จได้ไง
มาเจอกับผมอีกที
ได้เลยแกทำให้ข้าต้องรุด แกได้ พี วี พี กับฉันแน่ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอ้โหเครื่องดับเฉยเลย
เป็น
อ่า
ผมกินอันนี้ได้
ฮ่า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  ฆ่าโอโต้ได้แล้วสินะ ข้าจะมาฆ่ามันอีกทีนึง รับรองเจ้าโอโต้ได้ตายแน่เจ้าจะต้องได้ตายครั้งที่สอง
พี่นั่นแหละ
เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอว่าเจ้าจะ ชนะข้าได้
ใช้ที่อะไรอ่ะ
ใช้ pickaxe แต่ดาบพี่มันก็แค่พี่เพิ่มติดไฟเฉยๆ แต่พี่จะอัปเกรดดาบให้มันสูงขึ้น พี่จะทำให้มันกระเด็นด้วย
แล้วก็ตายเลย
ไม่ตาย
ใช้ที่โกงอ่ะ
แอว น้องจะอัพดาบให้มันเต็มร้อยเฮ้ย พลังมีพลังที่เกินเต็มร้อย ฮ่าฮ่า
โตมาหรือยัง
ฮ่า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 ยิงปืน ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยโอ้ยไอ้ไอ้
พี่ดีกว่า
เอ้ยอย่าเข้าเถอะพี่
ไม่ต้องให้เซิร์ฟพี่โต
เอื้อตายพอดี พี่เข้าเซิร์ฟเวอร์โต้เนี่ยแหละ
แต่ทำไมไม่เห็นเซิร์ฟใครไม่รู้ชื่อว่า KJKJTV
ลอยได้ อืม อืมโอ้ยทำไมทำไมมันเล็กไป เอาแต่ที่ต้องแพ้พี่
แต่พี่โตเป็น
พี่ไม่เก่ง
อมตะอมตะ
นะ ชนะพี่ได้ตื้อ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 
โตเอาดาบเหล็กไอ้จ้าดิ
เดี๋ยวเอามาให้
พอแล้ว
โอ้
ต้อง
กิน ฝากซื้อมาจะหมดแล้วแต่ไม่กี่วันเอง
เดี๋ยวตักบอกน่าจะเก็บตังค์ใช่ไหม โอ้ย โอ้โห ตู้อะไรจะค่อยเข้าเนี่ย
โตคืออันนั้นทวนหรือดู
เร็วๆเลยพี่โต
เคนโอโต้โดนพี่ฆ่าเนี่ย อ่ะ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 พี่สามารถชนะโอโต้ได้ในร่างที่มีพลัง นะ อ่ะอ่ะเห็นไหมคนที่อยู่ในฝั่งน้องมาเชียร์พี่แล้ว
เชียร์พี่โต
เห็นไหม แบมเชียร์พี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เปลี่ยนดีกว่าเชียร์พี่โตแล้วก็
อืม ออโต้เร็วๆดิ รอนานแล้วนี่
ถ้ามีสามมุมพี่จะเคลียร์ใคร พี่มีเคลียร์ผมแน่ ผมจะเสกธนูมาแล้วปิวพี่โตปิวไปนอกโลกแล้ว แล้วผมก็โดด กินยาโดดสูง ยังไงก็ตีไม่โดน แล้วฟู
ผมเข้ายัง
เข้าแล้ว
กำลังเข้า
พ่อผมจะมาสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่ม
เตะ
เข้าแล้ว
ทำไมมันหล่น
ถ้าตักทำอะไรอ่ะ ยังจริงไม่จริง
ทั้งคู่เลยเข้าตอนอีกแล้ว
พี่โตเป็นโฟนายโฟ
บ้าก็เนี่ยเข้ามากันเยอะ
บักเหมือนกัน
แม่เข้ามา
แม่งเข้าก่อน
แต่มึงเนี่ย
ปิดปืนหรือเปล่า เออปิดปืนมาแล้ว
เก็บของตู้ เออ
ไม่ได้เลย
น้องหลุดไหม
รุด
พี่ก็หลุด ออโต้เป็นไรนี่ อืม